วัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงตู้กาชาใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะ ก็เป็นตู้ตัวละคร legend ของกลุ่มหมวกฟางนะครับ อันนี้ก็มีทั้งชอปเปอร์กับแฟรงกี้นะครับ สำหรับตู้นี้น่าเปิดไหม ก็ต้องมาดูก่อนว่าตัวมันทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกผมจะดูเป็น main หลักเนาะ main หลักเล่นดีไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูที่แฟรงกี้ก่อนนะ แฟรงกี้เนี่ย ก่อนที่ผมจะทำคลิปเนี่ยผมก็ได้ศึกษามาพอสมควรนะครับ แฟรงกี้บอกเลยครับเป็นตัวที่เล่นดีนะ เนื่องจากมันมี skill เคลื่อนที่ได้ แล้วก็ มี ลบ def นะครับ ก็อย่างเจอพวกนิกะอย่างเงี้ยนะครับ เวลาที่ อยู่ไหนเนี่ย มันจะมี ลบ def นะครับ ลบ buff def ของศัตรูนะ ที่ผมไปอ่านนะ ไม่รู้อยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่ไงโจมตีด้วย skill 1นะครับ จะยกเลิกการเพิ่มพลังป้องกันของศัตรูนะครับ ก็คือ ถ้าสมมุติไหลแฟรงกี้เนี่ยมัน ไอ skill 1มันจะแง้นเนาะ เผื่อใครที่ไม่รู้นะ damage นี่แรงนะครับ แรงมากนะครับ ชนทีนี้ก็ครึ่งหลอดได้นะครับ เนี่ยผมมองว่ามันเป็นกึ่งไฮบริดนะ สายวิ่งที่แบบว่าไม่ได้เน้นดึงอะ แต่ว่า เน้นแบบ จะว่าไม่ได้เน้นดึงมันก็ ไม่ได้แฮะ ประมาณว่าแบบว่ากึ่งๆอะ คือคิวได้ ดึงก็ได้ แต่มันไม่ได้เหมือนคิดรอนะที่แบบว่ามี skill ที่ดึงไม่สนศัตรูได้นะครับ อันเนี้ย ผมมองว่าสายวิ่งสมัยเนี้ย ผมมองว่าไอ้ skill นั้นสำคัญนะ ที่ดึงไม่สนศัตรูได้เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีตัวฟื้นฟูเกจสมบัติไม่สนศัตรูอะออกมาเยอะนะครับ มันทำให้สายวิ่งเนี่ย ถ้าสมมติว่าน็อกเขาออกธงได้สมมตินะครับน็อกออกธงได้ แล้วดึงได้สมมติ แล้วเขาเนี่ยกลับมาน็อกเราออก แล้วเขาก็ฟื้นฟูเกจสมบัติสู้เราอย่างเงี้ยนะครับ มันทำให้สายวิ่งเนี่ยมันดึงธงแย่งมายากนะ เพราะงั้นการที่ มี skill ดึงธงไม่สนศัตรูเนี่ย ต่อให้ จะตัวนั้นเนี่ยจะมี skill ที่ เมื่อเกจสมบัติมากกว่า 80% เนี่ยจะ การ knockback ออกจากธงนะครับ ก็จะทำให้ความสามารถนั้นน่ะ ใช้ไม่ได้กับเรานะ เนื่องจากเราดึงไม่สนไง จะอยู่ในธงก็ช่าง อยู่ก็ช่างนะครับ มันก็ ดึงได้เหมือนกันนะครับ ความสามารถเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างสำคัญนะกับสายวิ่งในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับตัวนี้ไม่มี แต่มันก็จะมีทดแทนด้วย skill ที่เคลื่อนที่ได้รวดเร็วนะครับ ก็คือ skill 1นั่นเองนะครับ แถม damage ก็หนักนะครับ skill นี้นะ โดนนิกะทีก็ครึ่งหลอดเผลอๆก็ถ้า boost ติดก็ตายได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ skill เคลื่อนที่คือ skill 1เนาะแต่ว่า skill 2เนี่ยมันจะเมื่อเริ่มเกมมาเนี่ยมันจะเหมือน25%เนาะมันจะแบบมี cooldown เพิ่มมา 25% ตั้งแต่เริ่มเกมนะคล้ายๆกับไคโดวิ่งนะครับ แต่ไคโดวิ่งมัน 50% เนาะ แต่อันนี้มัน 25% นะครับ ส่วน เมื่อกด skill 1ก็จะไม่เสียการทรงตัวนั่นแหละนะครับ ไม่โดนซัดปิวก็นิกะก็ จะใช้ skill ไม่ได้เนาะก็คือจะน็อกถ้าสมมุติว่าหมัดมาใช่ไหม หมัดหรือกระทืบอย่างเงี้ยก็จะไม่ส่งผลกับแฟรงกี้ที่ขับรถนะครับเขาจะขับรถอยู่นะแต่ถามว่าโดน damage ไหมโดนนะครับ ทำให้สถานะที่ปกติจากศัตรูที่ทำให้ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ไร้ผล ในเวลาที่กำหนดอ๋อคือถ้าใช้ skill 1ก็ถ้าสมมติโดนพวกไฟช็อตพวก ลูกกวาดไอ้พวกที่มันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับก็จะไร้ผลนะเมื่อใช้ skill 1นะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ ก็ คร่าวๆก็คือแล้วก็เวลาหลบมันก็จะมีคล้ายๆกับโซโลนะแต่บอกเลยนะเวลาหลบแต่ละรอบมันเนี่ยแรงนะครับ ไม่ได้เหมือนกับโซโลนะผมว่าโซโลมันยังไม่แรงขนาดนี้นะเวลา dodge ได้อย่างงี้นะครับ dodge ทีเนี่ยเวลาผมเล่นนิกะอย่างเงี้ยผมเจอมันเนี่ย dodge แค่2รอบอย่างเงี้ย dodge สมมติว่ามัน dodge หลบผมได้2รอบเนี่ยเลือดผมหายไปเกือบครึ่งหลอดแล้วนะ แต่โซโลยังไม่ขนาดนี้นะเวลาที่มัน dodge ได้นะครับ คือ dodge ได้ดอกทีก็ 7,000 เนี่ย 5,000 7,000 นะครับแรงมากนะ dodge ไอ เมื่อหลบพ้นเนี่ยดูดิความเสียหาย 30% จากพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูเนี่ยอันนี้คือมัน เฮ้ยผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ยก็ว่าอยู่มันแรงๆนะครับ มันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนั่นเองนะครับ dodge ถ้าไอตัวนี้ dodge ดีๆเนี่ย dodge 3รอบนี้ก็คือแทบศัตรูก็ลงแทบลงไปนอนดิ้นแล้วนะครับ โอ้โหบอกแล้วว่าตัวนี้น่าเล่นมากนะครับตัวที่ main หลักผ่านนะเก่งมากนะครับติด meta แน่นอนนะตัวนี้นะครับ ใครที่อยากเอาแฟรงกี้ไปเล่นนี้เล่นได้เลยนะครับ ฆ่านิกะได้แถมเป็นสายวิ่งที่มี skill เคลื่อนที่ได้ รวดเร็วอีกนะครับแต่ถึงมันจะสู้ความเร็วของคิงไม่ได้นี่ผมไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าถ้าผมเจอ มันยังไม่ได้เร็วเท่าคิงนะผมว่าคิงอะเร็วกว่านะ อันนี้ต้องรอไปทดสอบฮะ อันนี้ผมมองได้ตาเปล่าผมก็ตัดสินใจไม่ได้นะแต่ถ้าใครที่ลองทดสอบแล้วก็ลองบอกผมได้นะไอ้ skill หนึ่งกับคิงบินเนี่ยอันไหนมันเร็วกว่ากันนะครับ ถ้ามันเร็วกว่าคิงเนี่ยผมมองว่าโหเก่งมากๆเลยนะครับ แต่มันไม่มีเหมือนคิงตรงที่ว่ามันไม่มีการ3ฮิตเนาะเวลาดึงธงเนี่ย เวลาดึงธงเนี่ยมันก็แค่เหมือน เหมือนสายวิ่งทั่วไปนะก็คือ ไม่มี ฮะ อ๋อไม่มีเสียงตัวไม่โดนซัดปิวไม่ได้ชิดสมบัตินี่ก็เทรดปกตินะ แต่ก็โดนสถานะนะ ส่วนใหญ่สายวิ่งประเภทนี้มันจะแพ้สถานะเวลาดึงธงนะครับ ไม่เสียการตัวไม่ล้มไม่โดน knockback ก็ถือว่าเป็นสายวิ่งที่ดีครับดึงธงก็โอเคเลยนะ ผมถึงบอกนะว่าเป็นไฮบริดที่แบบฆ่าได้ดึงได้แล้วก็ ถามว่าการธงได้ไหมหรอ ก็การพอได้แล้วกันนะครับ ถือว่าตัวนี้เก่งมากผมไม่ผ่านนะครับตัวเนี้ย น่าเล่นมากนะครับแฟรงกี้ เก่งมากเลย สำหรับ ชอปเปอร์ ผมมองว่าที่ผมอ่านนะมันไม่สุดสักทางนะมันเป็นสายหมัดทั้งทีนะแต่มันไม่สุดนะครับ เนี่ยคือถ้าเป็น skill 2 damage ได้2 skill เป็น damage หมดเลยผมมองว่ามันยังโอเคกว่านี้นะ แต่พอ มันเป็น skill หนึ่งเป็น heal skill หนึ่งเป็น damage อย่างเงี้ยนะครับแล้ว skill damage เนี่ยมันตีเป็นเขาเรียกว่าไงนะไม่ได้แบบแถว2ได้อะคือมันเป็นแบบคุกวงในนะครับ ผมว่าสายหมัดเดี๋ยวนี้คือถ้าเข้าไปคุกวงในเนี่ยมันเจอพวกนิกะเจอพวก โซโลอย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยนะ พวกเนี้ยมันต้องแบบเน้นจากระยะอย่างเงี้ยอย่างพวกโรเจอร์อย่างเงี้ย ถ้ามี skill แบบปาดอย่างเงี้ย แบบเป็นแถว2ได้ ผมมองว่ามันจะโอเคนะ แผนนี้มันควรจะมีตัวที่เล่นแถว2ได้อย่างแชงอย่างเงี้ย skill 2มันก็ยังแถว2ได้นะ สายหมัดเดี๋ยวนี้มันควรจะมีนะถ้าสมมุติแบบโซโลเข้าไปคุกวงในเนี่ยมันค่อนข้างจะเอาตัวเองไปเสี่ยงนะ อย่างคิงเงี้ยมันก็มี skill แถว2ได้แล้วก็ skill 1คิงเนี่ยมันก็ warp ไปหาศัตรูได้นะครับ มันค่อนข้างจะแบบเขาเรียกว่าไง มันเล่นได้หลากหลายอ่ะคือถ้าคุณมีแค่ skill เดียวที่ต้องเข้าระยะประชิดศัตรูอย่างเงี้ย มันค่อนข้างจะตัวเลือกน้อยนะตัวเลือกในการใช้งานของคุณมันจะน้อยด้วยนะครับเวลาเล่นสายหมัดนะ ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะครับแต่ว่า มันค่อนข้างจะ เงื่อนไขมันเยอะนะ เนี่ยอันเนี้ยนะ ก็คือเป็น skill หมุนตัวเองเนาะก็จะทำ damage hit สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นพลังโจมตี528เนาะแล้วก็โดนทับปิวนะครับแต่ว่าถ้าสมมติเรากดค้างอยู่เนี่ยมันก็จะหมุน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 เป็น skill พลังโจมตี13อย่างเงี้ยนะครับโจมตีขึ้นเป็น21นะครับ ถามว่ามันแรงไหมมันก็ ผมต้องดูก่อนว่ามันมี skill สน def ไหมไม่สน def ไหมนะครับเดี๋ยวขออ่านเทสก่อนนะครับตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ดูนะ แต่ว่าแฟรงกี้เนี่ยผมดูเป็นหลักนะเพราะว่าตัวมันโหดนะครับ อันนี้ก็มีการตาปกตินะครับ skill 2ก็ไม่ล้ม นะ ไม่โดนซัดปิว แต่ก็โดนสถานะนะครับ ความเสียหายลดลง 50% <laughs> ไม่การสถานะนะเนี่ย ยกเลิกการเพิ่มพลังป้องกัน อ๋อ ก็แค่ เหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะ เหมือนแฟรงกี้นะครับ เพิ่ม cooldown 10% อ๋อ ก็คือถ้าหมุน ติด หมุนนิกะอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเพิ่ม cooldown ให้ 10% นะ น่าจะทั้ง skill 1ทั้ง skill 2นะครับ โจมตีตรงที่สร้างความเสียหาย จากการปกติ อ๋อ ฮิตที่4ก็จะซัดปิวนะครับ นี่ไง ไม่สนลดความเสียหาย อ๋อ อันนี้เป็นตัวที่ ตัวแรกเลยมั้ง ที่โจมตีปกติฮิตที่4แล้ว ไม่สนใจลดความเสียหายนะครับ การโจมตีเพิ่มขึ้น 5% อ๋อ เมื่อโจมตีศัตรูด้วย อ๋อ อันนี้มัน โห ต้องเก็บเพิ่มโจมตีมา มันจะแรงเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ skill หมุนเนี่ย อ๋อ เมื่อโจมตี Gather อ๋อ มันเก่งกับพวกสายวิ่งนะครับเนี่ย เพิ่มพลังที่ 30% ยก skill 2 ไม่ต้องซัดปิว เอามาต่อกรกับนิกะนะครับ ฟื้นฟู 30% แล้วย่น skill 2 skill 2 ก็คือ skill หมุน โห ฮิวเลือดมา 30 เลยเหรอ โห ตัวต่อกรนิกะเลยนะเนี่ย เนี่ย แต่ผมเสียดายนะ คือถ้า skill เนี้ยถามว่าดีไหมมันดีนะครับ มันฟื้นฟูก็ พอสมควรนะ แต่ผมมองว่า ถ้าเป็น skill damage แบบ สมมติอันนี้มีเข้า เขาเรียกว่าไงนะ skill ดาไปชิ้นแล้วอ่ะ มี skill แบบพวกระยะไกลอ่ะ สักอย่างหนึ่งอ่ะ ผมมองว่ามันจะแจ่มกว่านี้นะ จะมองว่าเก่งมากเลยนะตัวนี้เหมือนกันนะ จะเหมือนแฟรงกี้เลยนะ แต่ว่า เนื่องจากมันไม่สุดนะ ผมเลยมองว่ามันก็ อันนี้ความคิดผมนะ ผมมองว่า first look เนี่ย ผมมองว่ามันยัง ไม่สุดขนาดนั้นนะ จะถามว่ามันต่อกรนิกะได้ไหม มันต่อกรได้ครับผม เผลอๆก็ฆ่าได้นะ เพราะว่ามันมีลบ def ด้วยนะครับ ตัวนี้ตัวลบ def นี่ไม่เยอะจัดเลยนะ ลบ buff def นะครับ แต่ผมก็มองว่าอย่างที่ผมบอกไปนะว่ามัน skill damage มัน skill เดียวอะทั้งที่มันเป็นสายหมัดนะครับ สายหมัดอะมันควรจะเป็น2 skill อย่างพวกแชงพวกโรเจอร์อย่างเงี้ย มันควรจะสุดไปเลยนะ อย่างคิงเงี้ย skill 2ดาสองไอ้ skill 2อย่างนะครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะว่ามันจะประยุกต์ง่ายเนาะในเวลาที่เราใช้งาน ในการ ฆ่าหรือว่าเราจะใช้งานในการแบบทีเผลอจังหวะทีเผลอหรือว่าเราจะเล่นแถว2ก็ได้หรือว่าเราจะคุกวงในก็ได้อันนี้มันจะเป็นตัวเลือกให้เราค่อนข้างจะดีนะแต่อันเนี้ยมันไม่มีตัวเลือกเนาะเนื่องจากมันมี skill ระยะประชิดอย่างเดียวนะครับมันเลยทำให้เราต้องเข้าไปคุกวงในอย่างเดียวนะครับ มันทำให้ ถ้าเราโดน คุกวงในเนี่ยแล้วการตายเราเสียเนี่ยผมมองว่า มันไม่ได้แบบ การสถานะด้วยเนาะ ถ้าโดนพวกสถานะอย่างเงี้ย มีการตายก็เหมือนไม่มีนะครับ มันไม่การสถานะเหมือนโซโลเนาะแล้วยิ่งคุกวงในอ่ะเจอยามาโตะอย่างเงี้ยนะครับสถานะ หรือว่าเจอลูกกวาดเจอไฟช็อตอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็มองว่า มันไม่ได้วือหวาเหมือนแฟรงกี้นะแฟรงกี้มันจะมี skill เคลื่อนที่ที่ ค่อนข้างจะแจ่มนะครับ ผมก็ยังมองว่าตัวเนี้ย main หลักผมให้ปกติแล้วกันกลางๆไม่ได้แย่ไม่ได้ดีนะครับแต่แฟรงกี้เนี่ยผมให้ดีเลยนะครับดีมากนะครับ first look ของตัวละครก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวไปดูกันที่ เหรียญนะครับ มาครับมาถึงที่เหรียญกันบ้างนะครับก็ เดี๋ยวดูก่อน ความสามารถเหรียญเป็นไร แท็กก็น้อยอยู่แล้วนะครับ ก็ skill 18% ไม่ที่สมบัติได้ <laughs> มันเหมือนไคโดวิ่งเลยไม่ใช่หรอ เดี๋ยวนะ ใช่ไหม แต่ไคโดวิ่งเถอะ <laughs> ใส่3ไคโดเถอะ <laughs> ไปดูที่ ชอปเปอร์มั่ง ก็คือ 2 5% มาโดนซัดปิวแท็กได้เท่าไหร่ ต้องมีวาโนะด้วย <laughs> ใช้ยากครับเหรียญนี้4แท็กเองอะ โดซัดปิว 5% skill 2ผมมองว่าเหรียญไม่ดีเลยครับ เหรียญไม่ผ่านนะไม่ผ่านไม่ผ่าน เดี๋ยวมาดูที่ sup ได้ไหมมา ชอปเปอร์ โซออน โซออนแน่นอนว่าได้อยู่แล้วนะครับสีเขียวนะ sup โซออนมันหาค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัว regen เนี่ยแหละนะมันทำให้เวลาทำ sup มันทำยากเนาะ รายทำ boost 3ตันอย่างเงี้ยนะครับตัว4ดาวที่ไม่สามารถ แลกเศษจาก แต้ม battle ตรงนี้ได้นะครับมันค่อนข้างจะ ลำบากในการทำ boost ตันนะครับ boost 3นะแค่ boost 3ก็ยากแล้วนะครับ เพราะงั้นอ่ะเวลาที่ ไปทำ sup อะ ตัว regen มันค่อนข้างจะทำ sup ยากนะ แต่ถามว่าทำได้ไหมมันทำได้เนาะก็เอาไปวิ่งได้นะครับ แต่ผมมองว่ามันคุ้มค่าไหม มันได้แค่ sup อย่างเดียวเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มค่าเนาะถ้าทำเนี่ยไปทำนิกะอย่างเงี้ยที่ sup ได้แล้วก็ main หลักได้จะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้ sup โซออนด้วยเนาะเนี่ยนิกะนะครับ ถ้าทำ boost 3ไป boost 3ตันเลยก็ได้นะอย่างไคโดวิ่งเนี่ยก็ทำ boost 3ตันได้เลยนะครับ มันก็สามารถโยกมาเป็น sup ได้ main หลักก็ได้นะครับ ค่อนข้างจะแจ่มนะ แล้วยิ่งโซออนเดี๋ยวนี้สีเขียวมันมีมาเยอะเรื่อยๆนะครับเหมือนตัวเกมเขาจะรู้นะว่า ตัวตอนนี้ที่มันขาดอะคือสีเขียวนะที่มันยังไม่มีโซออน ที่ทำโซออนได้ดีๆนะครับตอนนี้ก็เหมือนจะมี 9-10 ตัวแล้วนะครับ นี่ผมก็ไม่ได้นับเหมือนกันนะแต่คิดว่าคร่าวๆน่าจะเป็น 9-10 ตัวได้แล้วนะครับ สำหรับโซออน นะครับเพราะงั้นเนี่ยการทำ sup โซออนของสีเขียวเนี่ยจะง่ายขึ้นมากเลยนะครับเนื่องจาก ตัวมันมาเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ใครที่อยากทำ sup โซออนเนี่ยผมมองว่าตู้นี้ ก็ตอบโจทย์นะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปเนาะว่ามันทำยากเนื่องจากเป็นตัว regen นะครับมันไม่ใช่ตัวปกตินะ ถ้าจะทำอ่ะตัวปกติก็ ของลูกอะไรอ่ะไอตัวที่มันบินได้นะครับที่มัน warp ธงได้เหมือนไคโดอ่ะแต่เป็นตัวธรรมดาตัวนั้นก็ทำ sup ดีนะครับ เอามาทำ sup ได้นะ สำหรับผมนะผมให้ตู้นี้เป็นตู้ที่ ผมมองว่า ถ้าตู้คิงอ่ะกับตู้เนี้ยผมมองว่าตู้คิงจะน่าเปิดกว่านะครับ เพราะว่าตัวที่เล่น main หลักได้มันมีแค่แฟรงกี้เนาะแล้ว ไม่ใช่แฟรงกี้ตัวที่เล่น main หลักได้อ่ะมันเล่นดีๆอ่ะมันก็คือแฟรงกี้นะแต่ว่าชอปเปอร์มันปกตินะครับ ก็ ถามส่วนตัวผมให้ตู้คิงดีกว่าเยอะนะครับเนื่องจากถ้าสมมติเปิดอ่ะคุณไม่ว่าคุณจะได้คิงหรือได้ควีนอ่ะ คุณคุ้มทั้งคู่ครับ ควีนเนี่ย main หลักได้ sup ได้ คิง main หลักได้ sup ได้เท่ากับว่าไอ้สองตัวนี้ถ้าคุณได้มามันก็เอามาลงเป็น sup ได้เหมือนกัน ผมเลยมองว่าตู้คิงมันคุ้มกว่าเยอะนะครับแต่ว่าสำหรับตู้เนี้ย ผมไม่ได้บอกว่าตัวมันกากนะ นี่บอกก่อนนะครับ ตัวมันเก่งนะ แต่คือถ้ามองเรื่องความคุ้มค่าผมมองว่าตู้คิงจะคุ้มกว่า เพราะอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า คิงกับควีนอ่ะมัน sup ได้ทั้งคู่นะแล้วมันก็ main หลักได้ทั้งคู่นะแต่ว่าตู้เนี้ย เล่นดี ดีหนึ่งตัวดีมากนะตัวนี้ดีมากส่วนนี้ก็กลางๆนะชอปเปอร์ แล้วชอปเปอร์ก็เป็น sup ได้ ตัวหนึ่งเล่นดีมากตัวหนึ่งเป็น sup ได้เห็นความต่างไหมทุกคน แต่ว่าไอคิงกับควีนอ่ะ ทั้งคู่อ่ะเล่นดีครับเล่นดีมากแล้ว sup ก็รับได้ทั้งคู่ด้วย ผมเลยมองว่าตัวเนี้ยมองให้เป็น rate แบบ ไม่ค่อยน่าเปิดแล้วกันผมให้ไม่ค่อยน่าเปิดให้ rate อย่างนี้ แต่ถ้าใครอยากเล่นแฟรงกี้เนี่ยถามว่าเปิดได้ไหม ถ้าคุณไม่รีบผมมองว่ารอไปดูตู้ EX ตู้หน้าก็ได้นะ เผื่อมันจะออกให้คุณนะครับ มันก็ หรือไม่ก็ รอแบบตู้เศษมาอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนคิงกับควีนให้เหมือนคิงนะครับคิงกับควีนใช่ไหม ที่มาเป็นตู้เศษนะครับ ถึงตอนนั้นเราค่อยเปิดก็ได้นะ มันค่อนข้างจะคุ้มกว่าเนาะโอกาสออกมันเยอะกว่าเนาะออกตั้ง 8% นะแต่ถามว่าตู้เนี้ยโอกาสออกมัน 2% นะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดู เนี่ย pick up 2ตัวก็คือแฟรงกี้กับชอปเปอร์เนี่ยโอกาสออกมันแค่ตัวละ1นะก็คือ 2% นะแต่ว่าตู้การันตีไอ้ตู้เศษอะที่มาครั้งที่แล้วอะ มัน โอกาสออกตั้ง 8% อะการันตีรอบสุดท้ายนะครับ แล้วอันเนี้ย ถามว่า อันไหนคุ้มกว่าผมก็มองว่าตู้นั้นนะมันได้ทั้งเศษได้ทั้งลุ้นตัวละคร legend การันตีเลยอะ แถมโอกาสออกก็ตั้ง 8% อะทั้งคู่อะ ผมก็เลยมองว่า ถ้าเทียบกันอะ มองว่าตู้นั้นจะดีกว่านะ แต่ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนนะถ้าอยากได้จริงๆก็เปิดได้นะไม่ว่ากันนะครับแต่แนะนำประมาณนี้แล้วกันเนาะคร่าวๆแล้วก็สำหรับเหรียญอีเวนท์ที่มาใหม่เนาะ ก็ผมให้เป็น ไม่ได้ดีมากนะ <laughs> กลางๆดูดิอันนี้ได้5แท็กก็จริงนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะว่า ไอ้เลี้ยงเลือดเนี่ยผมไม่ชอบที่สุดละสำหรับเกมนี้นะไม่ว่าจะเป็นแท็กหรือเหรียญหรือ แท็กไอ้ความสามารถตัวละครอย่างเงี้ยที่พลังเลือดมากกว่า 70% อย่างเงี้ย ผมมองว่า มันเหมือนเราโดน fix ให้ต้องเลี้ยงเลือดให้มากกว่าเท่านี้เท่านี้เท่านี้ถึงจะได้ความสามารถนะ มันก็เลยไม่ค่อยดีนะครับส่วน สำหรับอันนี้เนาะ ก็ skill 1อันนี้ผมมองว่าดีนะแต่แท็กได้น้อยแล้วก็ ถ้าทำจริงๆอ่ะผมมองว่าอย่างมากสุดก็ได้แค่3แท็กเนาะ แล้ว ผมก็เลยมองว่า <laughs> ไปใช้เหรียญครั้งที่แล้วดีกว่าเหรียญอันที่แล้วอ่ะที่ผมบอกเซตไปอ่ะดีกว่าเยอะนะ ผมเลยมองว่าเหรียญรอบนี้มันงั้นๆนะครับมันไม่ได้แบบหวือหวาอลังการงานสร้างเหมือนรอบที่แล้วนะครับ ผมว่ารอบที่แล้วมันเทียบกับ Baroque Works ได้เลยนะมันสู้ได้เลยนะ เนี่ย แท็กดีแล้วก็ skill 2เร็วขึ้นได้ 13% นะครับ <laughs> โคตรสุดนะเหรียญนี้ ผมทำเก็บไว้ก็ประมาณนึงนะมันเกลือผมก็เลยไม่ทำต่อละ ใช้ค้อนไปเยอะแล้วด้วยนะครับหมดตูด สำหรับเหรียญรอบนี้ผมมองว่า งั้นๆนะ จะทำก็ได้แล้วแต่คนนะถ้าชอบก็ทำนะครับแต่ผมไม่ได้ไม่ค่อยไม่ทำแค่ quest ก็พอนะ เอา quest ได้เสร็จมาก็หยุดนะครับ แล้วผมก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเหรียญแล้วก็ทั้งตัวทั้งตู้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ